เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
เจ้าหน้าที่เริ่มวางแผงเหล็กลวดหนามหีบเพลงปิดถนนวิภาวดีฝั่งขาออกมุ่งหน้าบ้านนายกรัฐมนตรี เมื่อเวลา 14 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เริ่มนำแผงเหล็กลวดหนามหีบเพลงมาวางปิดถนนวิภาวดีฝั่งขาออกจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมุ่งหน้าไปบ้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยเริ่มวางจุดแรกบริเวณปากซอยร่วมมิตรและจุดที่ 2 ห่างจากจุดแรกประมาณ 200 เมตรใกล้เคียงจุดกลับรถใต้ทางด่วนดินแดงโดยมีการวางตู้คอนเทนเนอร์ปิดเส้นทางและวางต่อกันแบบ 2 ชั้นขณะที่บริเวณใต้ทางด่วนพบว่าวันนี้มีการป้องกันแน่นหนากว่าการชุมนุมในวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำลวดหนามหีบเพลงมาปิดพื้นที่ตั้งแต่จุดกลับรถและยังคงเปิดให้ใช้ช่องทางเข้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้ตามปกติค่ะ ด้านรังสิมันต์ขอเจ้าหน้าที่ใช้ความอดทนในการควบคุมการชุมนุมพร้อมยืนยันหากจะแก้ปัญหาเรื่องการชุมนุมอย่าทำเกินกว่าเหตุ นายรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกระแสการวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจในการใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุในการดูแลการชุมนุมว่าเรื่องนี้ตนเป็นห่วงมาโดยตลอดเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาความรุนแรงไม่มากเท่านี้และเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชุมนุมรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงเกินกว่าสามัญสำนึกของคนทั่วไปที่จะเข้าใจสุดท้ายจึงมีคนเริ่มมีการตอบโต้กลับเช่นใช้หนังสติ๊กและอุปกรณ์อื่นๆส่วนเจ้าหน้าที่ก็ยิ่งยกระดับความรุนแรงสุดท้ายจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรมดังนั้นตนอยากให้เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ถูกฝึกมาใช้ความอดทนอดกลั้นและคนที่เป็นผู้บัญชาการจะต้องไม่ใช้เจ้าหน้าที่ในทางที่เป็นศัตรูกับประชาชนซึ่งขณะนี้เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุอยากให้ถอยไปในจุดที่สามารถประนีประนอมซึ่งยังไม่สายเกินไปที่จะทำให้ความรุนแรงไปไกลกว่านี้ตราบใดที่ยังไม่ถึงขั้นไปยึดสถานที่ราชการการใช้ความรุนแรงที่เจ้าหน้าที่ทำอยู่นั้นถือว่าเกินกว่าเหตุทั้งสิ้นและยืนยันหากจะแก้ปัญหาเรื่องการชุมนุมอย่าทำเกินกว่าเหตุและนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บัญชาการสูงสุดควรแก้ปัญหาด้วยการเมืองด้วยการทำเศรษฐกิจให้ดีกว่านี้จัดการโควิดได้ดีกว่านี้นำวัคซีนที่มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพมาให้ประชาชนเชื่อว่าสถานการณ์การเมืองจะทุเลาลง ปิดท้ายกันที่ชวนมอบสุชาติถกวางกรอบพิจารณาพรบงบยันยกระดับความเข้มงวดป้องกันการแพร่ระบาดโควิดระหว่างการประชุม นายแพทย์สุกิจ อโถปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ.
2565 ว่านายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีคำสั่งให้นัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 18-20 สิงหาคมนี้โดยเริ่มในเวลา 9:30 น.และเมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายเป็นเวลาอันสมควรแล้วจะมีการพักประชุมและจะมีการประชุมต่อในวันถัดไปส่วนรายละเอียดของการประชุมนายชวนหลีกภัยได้มอบหมายให้นายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานร่วมสภาผู้แทนราษฎรนัดประชุมคณะกรรมการในวันจันทร์ที่ 16 สิงหาคม 2564 เวลา 10:30 น.ซึ่งจะได้ข้อสรุปว่าการอภิปรายจะได้คนละกี่นาทีหรือจะเลิกการประชุมสภาในช่วงเวลาใดนอกจากนี้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจำเป็นต้องยกระดับความเข้มงวดในมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยในวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรจะมีการวัดอุณหภูมิและตรวจแอนติเจนเทสคิทให้แก่ข้าราชการรัฐสภาสื่อมวลชนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวันที่ 16-17 สิงหาคมนี้ซึ่งขณะที่อยู่ภายในอาคารรัฐสภาจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาสำหรับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะจัดให้มีการตรวจในวันที่ 18 สิงหาคมนี้อีกทั้งขอความร่วมมือให้มีผู้ติดตามสมาชิกเพียง1คนเท่านั้นในส่วนของเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆที่จะมาร่วมชี้แจงงบประมาณให้มีจำนวนน้อยที่สุดและขอความร่วมมือคณะกรรมาธิการสามัญวิสามัญทุกคณะงดประชุมคณะกรรมาธิการเพื่อให้สมาชิกเข้าร่วมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณต่อไป จบการเสนอข่าว 16:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN